ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการสร้าง Google Meet ผ่าน Google Calendar นะครับ ด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ไปเปิดแอปพลิเคชัน Google Calendar ในมือถือนะครับ กดไปที่ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เลือกไปที่กิจกรรม Online Meeting นะครับ ก็พิมพ์ไป เลื่อนลงมานะครับ เราต้องการสร้าง Google Meet นะครับ เพิ่มการประชุมทางวิดีโอ Google Meet ต้องการเชิญใครเข้ามาประชุมกับเราไหม กดเพิ่มคนนะครับ กดเสร็จนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ส่งไปให้เพื่อนของเรานะครับ ที่เข้าร่วมประชุมนะครับ เราก็จะสร้างนัดหมาย Google Meet ใน Google Calendar นะครับ แต่เราต้องการที่จะเข้า Google Meet นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Google Meet เราก็กดไปที่ปุ่ม Home นะครับ เปิดแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มาแล้วนะครับ Online Meeting นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ กดเข้าร่วมนะครับ เราต้องการแชร์คำเชิญให้ใครไหม เราก็ไม่ต้องการนะครับ เราก็คลิกออกไปนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเข้าวิดีโอ Google Meet เป็นที่เรียบร้อยจากมือถือนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ